ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เสียงเป็นกระเทยเลย อันนี้คือเพิ่งตื่นนอนนะคะ วันนี้ก็จะเป็น vlog เตรียมขึ้น วอร์ดพรุ่งนี้ของเป้นะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันหยุด ตอนนี้เป้เรียนวันเว้นวันของธรรมศาสตร์นะคะ ก็คือเป็น vlog ว่าในวันหยุดวันหนึ่งในระหว่างที่เราต้องไปเรียนวันเว้นวันเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ มาตอนแรกก็ผมเผ้าก็ดูไม่ค่อยจะเข้าทรงเข้าท่าเท่าไหร่นะ เป้ก็มัดอันนี้ไว้ละกัน อันนี้เห่อะมาก ได้มาจากชีอินนะ ราคา 50 บาท ซึ่งแกมันน่ารักมาก ถ้าซื้อใน IG ไม่ใช่ 50 แน่นอน ประมาณนี้ แล้วก็ที่ไปวางแผนไว้เนี่ยก็คือจะไปออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่ไปเรียนที่แบบไปขึ้นวอร์ดก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเท่าไหร่เลย ที่จริงไม่ใช่ไม่มีเวลาแต่ว่า <laughs> มันไม่บังคับตัวเองไปอ่ะ นั่นแหละ มันก็เลยไม่ได้ไปนะ มันก็เป็นเหตุผลทำให้แบบว่าไม่ได้ลงคลิปด้วยอะไรด้วยไม่ได้ลงคลิปด้วยอะไรด้วย เพราะว่ามันก็แบบหลายอย่างอ่ะ ประดังประเดเข้ามาเนาะ ข้าวเช้าของเราก็จะกินเป็นโยเกิร์ตเบาๆแล้วกัน กับชีส เพราะว่าในตู้เย็นของเราไม่เหลืออะไรอยู่เลยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือชีสของเรานะคะ แล้วก็มาลืมให้น้องอิวมาหวัดดีคุณผู้ชมนะคะ ทุกคนไหนสวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีหน่อยเร็ว ตอนนี้น้องอิวนะคะ อยู่ในช่วงผัดขนอยู่ คือขนเต็มห้องเลย ก็เลยต้องจับใส่ชุดไว้ เอ้า มันเอาตัวเข้ามา มันเอาตัวเข้ามาสอดแทรกนะคะ ก็คือต้องโดนจับหอมตามระเบียบ ถ้าไมค์ไม่ค่อยดีก็คือเป้ไม่ได้ใส่ไมค์นะ อันนี้ก็คือกล้อง Fuji XS10 นะคะ เป็นไมค์ภายในตัวเครื่องเป้ว่ามันไม่ค่อยดีอะแต่ว่าถ้าเราจะถ่าย vlog อะบางทีเป้ขี้เกียจถ่าย vlog เพราะว่าเป้ขี้เกียจต่อไมค์ก็ลองดูแล้วกันว่าคลิปนี้แบบเสียงจะรอดเปล่า แต่ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อยรอด ไม่เข้าใจทำไมเสียงไม่ดี แต่ภาพสวยนะ ฟูจิแต่ถ้าเสียงไม่ดีก็ไม่เหมาะกับการถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนละกันว่าเราต้องเปลี่ยนกล้องไหมอะไรยังไง นี่นะจ๊ะชีส หมากินไม่ได้ ก็โยเกิร์ตนะคะ ไปกินเป็นตัวนี้เลย บัลแกเรียโยเกิร์ต honey คือมันจะมีความหวานแบบกำลังดี แล้วก็น้ำตาลเนี่ยมีแค่กี่กรัมเอง 9 กรัม จะบอกว่าเอ้ย 9 กรัมมันเยอะนะ ก็มันก็น้อยที่สุดในบรรดาโยเกิร์ตที่แบบวางเรียงรายแล้ว ยกเว้นแบบโยริดาอีกอันนึงก็น้ำตาลน้อยน้ำตาลแค่ 5 กรัม แต่ว่ารสเนี้ยคืออร่อยมาก ก็ไม่ต้อง strict ขนาดนั้น อร่อย ดูก่อนมีคนอ้อนหนึ่ง เมียวเมียวขอกินด้วยได้เปล่าในวันที่แบบว่าจัมโบ้ไม่อยู่เป้ก็จะกินประมาณนี้แหละนะคะเพราะว่าเป้ไม่ใช่คนที่จะแบบว่าลงไปซื้อข้าวเซเว่นหรือว่าลงไปซื้อข้าวอะไม่ชอบลงออกจากห้องอะก็เลยแบบตู้เย็นมีอะไรก็กินตามนั้นถ้าไม่มีกินก็ชงโปรตีนกินแค่นั้นแหละตอนนี้นะคะก็พอเรากินข้าวเสร็จใช่ป่ะมันก็ถึงเวลาของวิตามินที่จริงอะวิตามินก็ควรกินตอนท้องว่างใช่ป่ะแต่ว่าสำหรับเป้อะกินไปเลยจ้าเดี๋ยวลืมเพราะว่าปัญหาหลักตอนนี้ก็คือลืมกิน ก็ตอนนี้เป้จะกินของพวก DII นะคะหมดเลย วิตามินที่เรากินนะคะก็ไม่เยอะเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 เม็ด ทั้งกองนี้ก็คือเพื่อผิวพรรณหมดเลยนะคะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ต้องกินน้ำให้ได้เยอะๆด้วยนะ อย่างน้อยตอนเช้าอ่ะก็คือต้อง 500 ml นะคะ เพราะว่าถ้าเราคือเป้เคยลองละอัดจะเยอะๆๆอะแล้วอัดได้ แต่ว่ามันฉี่แบบ no limit อะไม่สิ้นสุดสักทีอะแล้วก็ถ้าเราอั้นอะมันจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็กินให้มันพอดีนะคะ แล้วก็จิบระหว่างวันให้เยอะๆ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 8:20 เองเหรอ 8:18 เองอะเอาเราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็คือจะมานั่งทำการบ้านนะทุกคน คือมันจะมีงานกลุ่มที่เป็น case study ที่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งทำงานกลุ่มกัน แล้วก็อาจจะนั่งเคลียร์เอกสารเคลียร์การบ้านอะไรต่างๆ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเป้ต้องสอบด้วย แล้วก็มีไปสัมภาษณ์งาน มีไปสอบ คือแบบที่จริงมันแบบไม่ได้รัดตัวหรอกนะ แต่ว่าใจมันเครียด เข้าใจปะ ใจมันเครียดแล้วหนึ่ง สิวก็เลยมาเต็มเลยแม่ ดูดิ ทุกสัดส่วนเลย ตรงคางนี่ยิ่งเยอะเพราะว่ากินเลอะนะ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันว่า ในวันหนึ่งทำอะไรบ้างยังไง เอ๊ะ แล้วพี่เป้ไม่แปรงฟันเหรอ ใช่ว่ะ ฉันลืมแปรงฟัน <laughs> ลืมแปรงฟันเนี่ย ก็เดี๋ยวหลังนี้ไปแปรงฟันนะคะ ไปแปรงฟันค่ะ ไม่ต้องถ่ายให้ดูเนาะ แปรงฟัน เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นทุกคนก็คือนี่ค่ะ กระจกของเราหลังจากติดมา2 ปีนะคะมันตกลงมาไม่รู้แตกหรือเปล่าแม่เอ้ยตะกี้นอนอยู่บนเตียงตกใจหมดเลยนะ นี่จ้าเดี๋ยวดูดิเปิดติด โอเค ยังติดอยู่นะคะก็คือเรื่องของเรื่องคือต้องลงไปข้างล่างนั่นแหละคือเป้อะซื้ออันนี้จากอีเกียแล้วก็ใช้กาว เขาเรียกว่าอะไรอะกาว 3M กาว3มิติกาวอะไรไม่รู้อะติดนะมันก็เลยแน่นมากนี่2 ปีเลยนะแม่เอ้ยฮัลโหลทุกคนกลับมาแล้วตอนนี้ก็คือเป้ไปใส่ชุดอะไรมาเรียบร้อยไปอาบน้ำอะไรมาเรียบร้อยแปรงฟันอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะก็คือตะกี้เป้ตอนแรกกะจะทำงานแต่ว่าสรุปทำงานบ้านซะงั้นคือแบบอ๋อเก็บหมดเลยจ้าตากผ้าซักผ้าถูพื้นอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วก็เราจะมาลงสกินแคร์กันนิดนึงเพราะว่าวันแบบเนี้ยก็คือเราไม่ได้แต่งหน้าไปไหนนะคะแล้วก็ไม่ต้องใส่แมสบ่อยด้วยนะเพราะว่าเราอยู่แต่ในห้องไงเราก็เลยจะมาร์กหน้ากันนะคะเพื่อให้แบบผิวหนังมันได้พักผ่อนหน่อยนิดนึง แล้วก็อันนี้นะคะก็จะใช้เป็นสเปรย์น้ำแร่ก่อนนะคะของ Fresh Drop Tomato ตัวนี้นะต้องปิดหน้าตัวเองไว้อ่ะให้ความชุ่มชื้นนะคะ Oh my gosh Oh my gosh รู้สึกชุ่มชื่นไปทั้งตัวเลยค่ะ Oh my gosh อร่อยบ้าเราเล่นไม่มีรสเอาจริงฉีดตัวได้ปะ เย็นดีอันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะเนี่ยแล้วก็อันนี้ไปเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะมามาร์กหน้ากันแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่ามาร์กหน้าที่ไปใช้เป็นประจำก็จะเป็นของนี่ลุนอันนี้เขาไม่ได้จ้างนะแต่ว่าเหมือน เขาเคยส่งมาให้นะคะแล้วก็ลองใช้แล้วก็เฮ้ยติดใจซะงั้นก็เลยแบบอ่ะพอโปรโมชั่นปุ๊บฉันซื้อเก็บเลยจ้าแต่ว่าเอามาโชว์แค่นี้ไม่ได้มีอะไร วันนี้เป้จะลองใช้อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะเป็นแบรนด์นำเข้าจากเยอรมันชื่อ Apricot นะนี่ยังไม่ได้แกะเลยดูสิเอาแกะไงอะ อามิเกชนี่อ่ะชื่อแบรนด์ Apricot ก็เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Beauty Pad นำเข้าจากเยอรมันมาเลยนางเนี่ยจะมีความเป็นแบบเท่าที่ไปอ่านนะก็คือเป็นมาร์คซิลิโคนที่มีไฮยาลูรอนิกข้างในและสิ่งที่เก๋กรูดที่วันนี้ต้องเอาออกมาใช้เลยเพราะว่านางมีเทคโนโลยีที่ทำให้สามารถใช้ตัวเนี้ยซ้ำได้30 ครั้งเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูแล้วกันอันนี้มันเป็น mouth pad นะคะแล้วก็ eye pad mouth กับ eye เหรอจะไม่มีทั้งหน้าใช่ปะ มันไม่ได้เอาไว้ใช้ทั้งหน้าเว้ยเราแกะเลยแล้วกันนะคะซองนางดูดีอ่ะ อ๋ออันเนี้ยเขาก็ออกแบบซองมาให้แบบว่าเราแกะอย่างนี้ได้เลย โชะ อ๋อเป็นอย่างนี้ข้างในก็มีสอง มีคู่เดียวอย่างนี้เลยมีคู่เดียวอย่างนี้เลยแต่ว่าการใช้ปากสามารถใช้งี้ก็ได้ค่ะทุกคน ใช้แบบร่องน้ำหมากก็ได้แล้วก็ร่องหนวดก็ได้นะคะ เป้ก็ติด ร่องน้ำหมากแล้วกันอ๋อจะมีด้านหนึ่งเหนียวด้านหนึ่งไม่เหนียวแล้วเราต้องล้างก่อนไหม อย่างเงี้ยหรอ ว่าใช้เสร็จแล้วต้องล้างไหมเดี๋ยวต้อง search ชิง อ่ะอันนี้ mouse pad เนาะและอันนี้ iPad เฮ้ยน่าหนุกอะ iPad ก็คือให้มาคู่เดียวนะคะเหมือนกันเพราะว่าซองหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้30ครั้งแล้วฉันจะแปะเข้าไปเลยนางจะมีความแบบว่าเป็นเรียกว่าอะไรอะมีเม็ดสีขาวตรงนี้นิดนึงนะคือไม่ใช่ฝุ่นนะคะ เห็นไหม เนี่ยมันจะมีเม็ด ไม่ใช่ glitter แล้วก็ไม่ใช่ฝุ่น ติดตาฉันก็ติดเป็นอ่ะติดขึ้นมาอย่างเงี้ย วิ ทำไมกับตารู้สึกแบบดีขึ้นมาเลยรู้สึกเย็นๆขึ้นมาเลยอะ อ่ะขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยตาจะได้ยก อ่ะประมาณนี้แต่ว่าขอเติมลิปนิดนึงได้ไหมคือแบบสีหน้าฉันน่ากลัวมากเลยก็คือขอโทษทุกคนที่ดู vlog นี้ด้วยนะคะว่าหน้าตาอาจจะไม่ให้เกียรตินิดนึง <laughs> ก็คือสิวเยอะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะหาสั่งข้าวกินกันเพราะว่าตอนนี้ 11:21 แล้วก็เป้ก็จะเข้า LINE MAN เนาะแล้วก็จะไปสั่งเจดาอยากกินมานานมากแล้วแบบเฮ้ยเข้าไปหลายวันมากแล้วมันไม่เปิดที่จริงตอนเช้านี้ก็เข้าไปแล้วแบบมันเปิด 9:30 นแต่มันยังไม่เปิดสรุปแฟนส่งมาตอน 11 โมงว่านางเปิดแล้วนะแกจะสั่งไหมอ้าวฉันสั่งสิชอบมากชอบของดองมากแบบชอบไม่ไหวอะแล้วเวลากินก็ตัวก็จะบวมๆเธอตะเกียก็คือลงไปเอาข้าวมาแล้วนะคะปูดองกั้งดองเจดาแต่ว่าเพิ่งไปหารีวิวมาว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเอาล่าสุดเลยนะก็คือใช้เสร็จเนี่ยเอาไปล้างน้ำสบู่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นแผ่น hyaluronic ที่แบบมีแต่ hyaluronic ที่จะซึมเข้าผิวหนังเราเท่านั้นก็คือถ้าล้างสบู่ hyaluronic มันจะไม่หลุดออกไปจากแผ่นเป็นเทคโนโลยีว่ะของเขาเทคโนโลยีของเขาเทคโนโลยีของเขาใช่แล้วซึ่งปังมากแล้วเนี่ยก็คือเป้ลองลอกออกมาตะเกียมันชุ่มชื้นทันทีเลยเว้ยงงมาก อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะแต่ว่าถ้าให้ซื้อเองราคาก็แรงอยู่แบบเป็นพันอะคือแผ่นหนึ่งแบบพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็แรงนะแม่แรงแรงเดี๋ยวไปดึงออกก่อนละกัน โป๊ะ เพราะว่าหิวแล้วไงเพราะว่าอยากกินแล้วไง เนี่ยมันจะให้แบบความรู้สึกแบบตรงเนี้ยมันชื้นๆนะแต่ว่ามันไม่เปียกนะเว้ยมันไม่เปียกไม่อะไรเลยแต่มันมีความรู้สึกแบบ เย็นๆชุ่มๆบริเวณผิวที่เราแปะเข้าไปอ่ะ ไม่น่าล่ะนางถึงแพง <laughs> จริง นี่นะคะคือเจดานี่อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ผัก อันนี้ปูไปสั่งมาแค่ขีดเดียวนะคะแบบกรุบกริบเพราะว่าไม่ได้ชอบปูนะแต่ว่า อ่ะขออารมณ์นิดนึงแล้วก็กุ้งจ้ากุ้ง4 ขีดก็เกือบโลนะ วันนี้แหละก็คือวันที่เราจะมีความสุขมาก มากๆวันนี้ทำไมเจดาเขาใส่เป็นกล่องมาให้ก็ไม่รู้ปกติเขาจะใส่เป็นถุงนะ แต่ใส่เป็นกล่องก็ดีก็ได้เก็บง่ายเพราะว่ามันกินทีเดียวไม่หมดอยู่แล้วแล้วก็เหมือนจะเก็บได้อาทิตย์หนึ่งนะ กุ้ง นี่จ้ะ โอ้ยคักคักแสบคัก ปูเนี่ยค่ะ เป้ไม่ได้สั่งปูไข่นะเพราะว่าเป็นคนเลี่ยนอะเลี่ยนไข่ปูกลิ่นปูมันจะแบบเด้งกว่ากลิ่นกุ้งอะ ซึ่งมัน ไม่ชอบกุ้งละมุนกว่าเอาแล้วนะ โอเคนี่ก็คือตอนกลางวันในวันหยุดของเรานะคะพรุ่งนี้จะเตรียมขึ้นเวรเราก็ต้องเตรียมใจให้พร้อมเตรียมท้องให้พร้อมต้องกินข้าวนะคะแล้วก็ต้องกินแต่ของอร่อยด้วยก็เดี๋ยวกินเสร็จก็คงไปนั่งทำงานแหละเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะ
อ้วน อ้วน
ตอนนี้นะเป็นเวลาแบบว่า สามทุ่มครึ่งละเป้จะนอนแล้วนะคะก็คือพรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมตัวไปขึ้นเวรเนาะเป้ก็ต้องตื่นเร็วมากๆแล้วก็ต้องนอนเร็วมากๆก็เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเข้านอนแล้วแต่ว่าก็ต้องอาบน้ำไม่ใช่ <laughs> อาบแล้วก็ต้องแปรงฟันอะไรก่อนเนาะเมื่อกี้ก็มีกินข้าวเย็นไปแต่ว่าไม่ได้ถ่าย แค่นั้นเองอันนี้ดีมาก หอมมากใช้แล้วก็แบบทั้งคืนไม่มีกลิ่นปากตื่นขึ้นมาก็ยังไม่มีกลิ่นปากแล้วก็ ไม่เผ็ดอ่ะ เป็นสมุนไพรเด็กใช้ได้แน่นอน เนื่องจากที่เป้ได้ปูทางไว้แล้วนะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าแล้วก็ออกเช้าจากคอนโดกันมากนะคะเพราะฉะนั้นเป้ก็ต้องเตรียมของให้พร้อมในกระเป๋าเลยส่วนกระเป๋าที่เป้ใช้นะคะตอนนี้จะเป็นของนี่จ้ากัสเตนลูก้าใบนี้เป้เคยรีวิวไปให้ดูแล้วนะในคลิปฮอเรียกว่าอะไรอะฮอกระเป๋า IG ว่าฮอกัสเตนลูก้านั่นแหละเป็นแบรนด์ของสวีเดนนะคะเป็นกระเป๋าผ้าที่แบบโคตรสวยอะแล้วก็แบบบรรจุได้เยอะคือแบบเหมาะกับจิตมากดูดิ <laughs> ดูข้างในมีอะไรก็ไม่รู้มีทั้งร่มมีทั้งแบบว่ากระโปรงกระเป๋าตังนะคะ แล้วก็ มี power bank นะ มีแอลกอฮอล์สเปรย์แล้วก็บัตรประจำตัวนะคะ บัตรต่างด้าว แล้วเราต้องเอาอะไรไปอีก ก็เดี๋ยวเอา iPad ไปด้วยแล้วกัน ก็คือตรงนี้เลย อ่ะ ชาร์จเต็มแล้ว ก็คือ iPad รุ่นนี้ดีมาก iPad Pro 2020 คือถ้าไม่ใช้อ่ะ แบตไม่มีทางลด งงมากไหม งงไหม เออ ไม่งง ไม่งง <laughs> คือถ้าไม่ใช้แบตก็ไม่ลดจริงๆ โอเค ก็เช็คว่าครบไหมอ๋อ ยังไม่ครบ เป้ต้องมีนี่ด้วยนะ มีหมวก คือเป้ไปทำงานอะเป้จะใส่ชุดนี้ นี่จ้ะ นี่คือชุดฝึกไตเทียมนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้เลย แล้วก็จะมีเสื้อกาวหนึ่งตัว เสื้อกาวสีขาวเนาะ แล้วก็จะมีหมวก โอ้แม่เอ้ย อยู่ไหนอะ นี่ หมวกก็ ต้องใส่นะคะ พวกพยาบาลไตเทียมหรือว่าพยาบาล ICU ต้องใส่แบบหมวกเก็บผมไปให้หมดเลยนะคะ เพื่อความสะอาดนั่นเอง แล้วหมวกเนี่ยก็ต้องเอากลับมาซักทุกครั้งด้วยอ้าวฉันเดินหยิบทีละอย่าง ชุดที่จะเปลี่ยนขากลับนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถใส่ชุดฝึกอะที่เราเข้าไปให้บริการผู้ป่วยแล้วอะออกมาสู่โลกภายนอกได้ มันจะเป็นการแบบว่านำเชื้อจากข้างในโรงพยาบาลออกนอกโรงพยาบาลนะคะ ก็คือเราก็เจอผู้ป่วยอยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะแบบเอาเชื้อออกมาให้คนข้างนอกได้เป้ก็จะเอาชุดเป็นแบบชุดกระโปรงง่ายๆนะ ไปเปลี่ยน จะบอกว่ากระเป๋ามันจุเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะ เท่านี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการ เรามาสะพายกระเป๋ากันตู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  เนี่ยมันพอดีตัวมาก แล้วก็เนื้อผ้าที่แบบมีความดีงาม แต่ว่าคงทน แต่ไม่หนัก นี่ ตึ๊ตึ๊ตึ๊ ตึ๊ตึ๊ตึ๊ กัสเตนลูก้านะคะ ไป search ใน IG ได้ ถ้าใช้โค้ดส่วนลดเป้ก็คือโค้ดโพซีเป้ลดอีก 15% นะคะ เขามีหลายแบบมากก็คือเข้าไปซื้อได้อย่าลืมใช้โค้ดเป้ด้วยนะ จะได้ลด 15% โอ้ยปังๆ เดี๋ยวเราจะพามามาร์คหน้ากันนะทุกคน ก็เป็นที่มาร์คหน้าของลุลุลุนนะจ๊ะ สูตรพีชอันนี้เพื่อผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ให้สุขภาพดีนะ คือเป้สังเกตกับตัวเองอะหลายรอบแล้วนะ ช่วงที่เป้สิวขึ้นเยอะแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าเป้ชอบลืมมาร์กหน้าเว้ย คือเหมือนผิวเราอะมันแบบมันไม่ดีมันไม่แข็งแรงอะแต่พอมาร์กหน้าปุ๊บอะสิวก็เริ่มหายแล้วช่วงนั้นอะแบบสิวจะขึ้นยากอะไรอย่างเงี้ย เป้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมาร์กหน้าเป็นสิ่งที่แบบสำคัญจำเป็นกับชีวิตเป้มาก อาทิตย์หนึ่งอะควรแบบมาร์กอย่างน้อย 2-3 ครั้งเลย เพราะว่าถ้าไม่มาร์กมันจะเป็นแบบนี้เลยสำหรับหน้าเป้นะสำหรับใบหน้าเป้โอเค เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จ routine ของวันหยุดของเราที่ไม่ได้ไปขึ้นเวรไม่ได้ไปทำงานนะคะ พรุ่งนี้เป้ก็จะต้องตื่นเช้าไปทำงานแล้ว ก็มาร์กหน้าจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เป้ทำพอมาร์กหน้าครบ 20 นาทีเป้ก็ถอดทิ้งอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็นอนไปเลยนะจ๊ะ นี่ก็คือเตียงนอนอันแสนสุขของดิฉันนะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คือเม้นต์มาข้างล่างได้เลยนะ ถ้าเป้ถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ bye ฝันดีจ้า พูดไม่ค่อยได้ว่าพอมันมาร์กหน้ามันแบบ แข็งมันแบบอันนี้ไปหมดอะ <laughs> bye